สะใภ้เจ้าสัว EP 12 เช้าวันแรกของครอบครัวฟ้าใส ในบ้านเจ้าสัวเทียน ก็สุดป่วนเมื่อมิ่งนำทีมซอยไหม โดดสาดน้ำตีโป่งกันสนุกสนาน ร้อนถึงเจ้าสัวเทียนที่รำคาญ รีบเดินไปที่ห้องไตรวิทย์กับฟ้าใสเพื่อจะไปต่อว่า แต่เรียกยังไงสองคนก็ไม่มาเปิดประตู เจ้าสัวสั่งหมูแฮมเอากุญแจมาไขเข้าไปข้างใน ไตรวิทย์กับฟ้าใสกำลังจะตื่นก็ตกใจ ที่มีคนมาไขกุญแจเข้ามา ไตรวิทย์รีบเด้งจากพื้นโดดขึ้นไปบนเตียง เจ้าสัวเปิดประตูมาเจอภาพไตรวิทย์กอดกันกลมกับฟ้าใส ฟ้าใสอ้อนไตรวิทย์โชว์หวานไปอีก เจ้าสัวหมั่นไส้ แต่อาหลิวชอบอกชอบใจที่เห็นสองคนหวานกันดี เจ้าสัวเรียกฟ้าใสไปดูครอบครัว ไตรวิทย์ชอบใจเห็นครอบครัวฟ้าใสมีความสุข ก็แอบมองแล้วยิ้มตาม ด้านไตรภพที่ได้เจอกับดาวเรือง ครั้งแรกก็รู้สึกปิ๊งทันที แต่ก็แอบสงสัยความสัมพันธ์ที่ดูสนิทสนมระหว่างไม้กับดาวเรือง แต่ก็ไม่กล้าถามฟ้าใส แอบเห็นและเดาได้กับสายตาของไตรภพ นอกจากจะทำดีกับฟ้าใส เจ้าสัวยังจัดเลี้ยงต้อนรับครอบครัวฟ้าใสด้วยอาหารสุดหรูหรา ด้านมิ่งเองก็ไม่น้อยหน้า เห็นว่าเจ้าสัวดีกับลูกตน ก็จัดเมนูเด็ดบ้านบึงน้ำงามที่หากินยากมาเสิร์ฟให้เจ้าสัวด้วยความจริงใจ แต่เป็นเมนูที่เจ้าสัวเห็นแล้วแทบช็อก ไตรวิทย์มองแล้วชอบใจที่เจ้าสัวต้องยอมกิน ส่วนไตรภูมิรีบสนับสนุนให้เจ้าสัวลอง โดยบอกว่าน่ากินและขอลองก่อน จนเมียค้อนเข้าให้ เรียกว่าเมนูเด็ดนี้ทำให้เจ้าสัวแอบไปอ้วกเลยทีเดียว ด้านฟ้าใสก็ยังติดใจเรื่องข้อตกลงของไตรวิทย์กับเจ้าสัวเทียน ที่ทำให้เจ้าสัวเทียนเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ก็พยายามคัดค้านไตรวิทย์ แต่ไตรวิทย์ก็ไม่กล้าบอก สุดท้ายฟ้าใสงอน ก็ต้องยอมบอกว่าข้อตกลงคือการแต่งงานกับออนิชา ฟ้าใสเผลอหลุดความลับที่เป็นเมียหลอกๆกับดาวเรือง ฟ้าใสเลยได้โอกาสเล่าให้ดาวเรืองฟัง ดาวเรืองดูออกว่าฟ้าใสมีใจให้กับไตรวิทย์แล้ว แต่ยังปากแข็ง ไตรวิทย์ซื้อต้นไม้มาง้อฟ้าใส และแนะนำให้ฟ้าใสได้รู้จักกับจารตี ฟ้าใสอายที่เข้าใจผิดคิดว่าจารตีเป็นผู้หญิง เจ้าสัวเทียนกลัวไตรภพจะเป็นเกย์ เมื่อไตรภพขอดาวเรืองมาเป็นนักออกแบบ เจ้าสัวก็ได้โอกาสยื่นข้อเสนอให้ไตรภพไปกินข้าวกับนิดหน่อย เพื่อนของอนิชา แล้วจะพิจารณาเรื่องของดาวเรือง ฟ้าใสรู้เรื่องก็ช่วยไตรภพด้วยการให้พิมานไปหลอกล่อว่าเป็นแฟนไตรภพให้นิดหน่อยเห็น นิดหน่อยช็อกกับภาพที่เห็น ไม่ยอมรับไตรภพเด็ดขาด แนนนี่มาหาไตรภูมิที่โรงงาน และแกล้งทำรถตนเองเสียที่หน้าบริษัท ไตรภูมิออกมาเห็นจึงช่วยตามคนมาช่วยซ่อมรถให้ และพาแนนนี่ไปกินข้าวด้วย เมื่อกลับมาแนนนี่แอบเอาลิปสติกวางไว้ในรถไตรภูมิ ไตรภูมิมาเจอก็คิดว่าเป็นของ วัลภากำลังจะเอาไปให้ แต่วัลภามาเห็นก่อนก็โวยวายใส่ไตรภูมิ ด้านเจ้าสัวมัดมือชก จัดหนักสั่งให้ชิดชัย จ้างออแกไนซ์มาจัดงานแต่งให้ไตรวิทย์กับอนิชา ด่วนที่สุด